วันนี้วันที่สี่นะคะ เนื้อคือเบามาก ผิวหน้าเรามันได้มีการผลัดเซลล์ผิวอะค่ะ วันที่เก้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพียวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้เพียวก็จะมาแนะนำสกินแคร์นะที่จะช่วยลดรอยดำรอยสิวนะคะ แล้วก็ให้ผิวกระจ่างใสในราคานักศึกษาของถูกและดีมีอยู่จริงจ้าสำหรับแบรนด์นี้นะคะเพียวก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะ และเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยนะ booster แบบขวดนะคะที่ยอดขายเนี่ยถล่มทลายเลย หลังจากลงคลิปไปรอบนั้นอ่ะก็มีเพื่อนๆนะคะ ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะ เป็นหนึ่งในวิตามินซีที่เพียวชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาสามารถทำให้เราเนี่ยเห็นผลลัพธ์ได้จริงนะ แล้วก็เมื่อเทียบกับราคาแล้วเพียวรู้สึกคุ้มค่านะคะ แล้วก็ตอนนี้นะเพียวมีข่าวมาอัปเดตเพื่อนๆนะคะ สูตรวิตซีขวดนี้นะคะเขามีแบบซองแล้วค่ะ แบบซองแบบนี้นะคะ มีขายในเซเว่นนะ คือปกติอะเวลาไปเที่ยวไปต่างจังหวัดอะเพียวก็จะพกแบบขวดแบบนี้ไปตลอดนะ แต่ว่าตอนนี้เขามีแบบซองมาเพียวก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาก็พกพาง่ายดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งหาซื้อง่ายด้วย บางทีถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเราไม่ได้พกไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็มีขายที่เซเว่นแล้วนะคะ ก็หาซื้อได้ง่ายมากๆ แล้วก็พกพาสะดวกมากๆด้วย คือเพียวอะรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยเพียวชอบที่เขาบอกว่าเป็น two in one นะคะ ก็เป็น booster บวกครีมก็สรรพคุณเนี่ยก็คือจะเป็นแบบเจ้าขวดนี้เลยนะคะ ก็คือจะช่วยทั้งลดจุดด่างดำรอยสิว ผิวดูกระจ่างใสขึ้น กระตุ้นคอลลาเจนผลัดเซลล์ผิวเก่าอย่างอ่อนโยนนะคะ ก็จริงๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ love ตัวนี้อยู่แล้วนะเพียวก็เอามาแนะนำว่าตอนนี้เขามีแบบซองแล้วนะคะ สามารถหาซื้อง่ายแล้วก็พกพาง่ายนะ แต่ว่าวันนี้นะคะเพียวก็จะมีผลลัพธ์การใช้เจ้าขวดนี้นะคะ ทั้งหมด เก้า วันนะมาให้เพื่อนๆดูกันมาให้เห็นผลลัพธ์กันอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้าที่เพียวรีวิวไปก็อาจจะมาแนะนำเรื่องเนื้อสัมผัสเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าคราวนี้นะคะมาให้เพื่อนๆดูว่า เก้า วันเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้วันที่สี่นะคะ วันนี้เพียวใช้มาประมาณวันที่ห้าแล้วนะคะ รู้สึกว่าเนี่ยรอยตรงนี้มันลดลงแล้วไปต่อ วันที่หกแล้วนะคะ ใช้ต่อใช้ต่อเนื่องเลย คือตรงเนี้ยเพียวเห็นว่ารอยดำตรงเนี้ยที่มันเป็นจุดเล็กๆถ้าเพื่อนๆจำได้นะ จางแล้วทุกคนหายแล้ว แล้วก็พวกสิวเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยที่มันขึ้นเหมือนสิวอุดตันอะไรเงี้ยก็เริ่มจะยุบลงแล้วด้วยนะ วันที่เจ็ดแล้วนะคะ วันนี้เพียวรู้สึกว่าคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเพื่อนๆทักนะว่าหน้าดูไบรท์ขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนที่แบบเวลาไปทำงานจะมีความ <laughs> หน้าโทรมๆสดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้รู้สึกว่าหน้าเพียวมันดูแบบว่าผ่องขึ้นนะคะ แล้วก็พวกรอยเนี่ย เริ่มจางเยอะแล้วนะทุกคน ผิวหน้าเรามันได้มีการผลัดเซลล์ผิวอะค่ะ วันที่แปดแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่ารูขุมขนอะกระชับขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ผิวหน้าเนี่ยมีความ ดูกระจ่างกระจ่างขึ้นนะ วันที่เก้าแล้วนะคะ ที่เพียวใช้มาเก้าวันนะทุกคนเพียวก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยหนึ่งเลยนะมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็สองรูขุมขนเรามีความกระชับขึ้น แล้วก็พวกสิวเม็ดเล็กๆสิวอุดตันอะไรเงี้ยมันมีการแบบว่าสลายหายไปนะคะ เหมือนว่าเราได้มีการผลัดเซลล์ผิวนะ พวกเซลล์ผิวที่มันตายแล้วอะไรเงี้ยเจ้าวิตามินซีเขาก็จะไปช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็พวกรอยดำจริงๆก็คือใช้เวลานะทุกคนไม่ได้แบบว่าวันสองวันหายนะคะ แต่อย่างรอยเล็กๆรอยสิวที่เพิ่งเกิดใหม่แล้วเพียวทาแบบตัวนี้เข้าไปช่วยเนี่ยเขาก็จะหายเร็วขึ้นนะคะนั่นแหละถ้าเกิดใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเพียวว่าผิวผิวน่าจะดีมากขึ้นกว่านี้นะนี่ขนาดเพียวใช้แบบเก้าวันนะทุกคนยังรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ และนี่นะคะก็คือผลลัพธ์ตลอดที่เพียวใช้มาทั้งหมด เก้า วันนะคะ จริงๆผลลัพธ์ก็เป็นที่น่าพอใจมากๆนะทุกคนเพียวรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะยังไม่เพียงพอนะคะ เก้า วัน แต่ก็ทำให้เราเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าเพียวก็เชียร์ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาสกินแคร์นะที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของการลดรอยสิวรอยดำนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็เป็นตัวช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะ นอกจากผลลัพธ์จะดีแล้วนะคะ เขาก็มีให้เราเลือกใช้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบขวดแบบนี้นะคะ หรือว่าแบบซองแบบนี้ที่หาซื้อง่ายมากๆเลยนะคะ ที่เซเว่น แบบซองแบบนี้ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะ ใครที่เริ่มต้นอยากลองนะคะ ก็สามารถไปซื้อแบบซองมาทดลองก่อนได้เนาะ น้องๆนักศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะ ที่มองหาสกินแคร์ดูอยากได้วิตซีในราคาที่ไม่แรงอะแบรนด์นี้เพียวแนะนำเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครคนไหนนะที่อยากใช้แบบเข้มข้นไปเลยนะ เพียวก็แนะนำเป็นแบบขวดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นตัว booster แบบ pure ๆ มีขายที่วสันต์นะคะ ทุกคน ตัวนี้เนี่ยราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง แต่ว่าคุณภาพอะคือแน่นมากนะ อย่างที่เพียวเคยรีวิวไปในคลิปวิตซีที่เพียวชอบนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยลองใช้แล้วนะ แล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ทิ้งไว้บอกเพียวได้เลยนะคะ วันนี้เพียวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ